ความเคลื่อนไหวของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลในวันนี้นะครับก็เรียกร้องว่าควรมีการยุบปปชครับเพราะว่ามาจากรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารการทำหน้าที่จึงไม่มีความเที่ยงธรรมและสองมาตรฐานครับ กลุ่มปฏิญญาหน้าศาลนำโดยนางสาวสุดารังกุพันธ์อาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดเสวนาบาทวิถีในหัวข้อยุบเลิกปปช โดยมีกลุ่มภาคีพลังประชาชนนำโดยนายพิสิทธิ์คงเสนาร่วมเสวนาที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดาครับ นางสาวสุดากล่าวว่าปปชเป็นองค์กรอิสระที่ต้องทำหน้าที่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแต่กลับปล่อยปละละเลยในหลายคดีจนทำให้คดีใกล้หมดอายุความทั้งที่ปปชถือเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการดำรงความยุติธรรมในสังคมและมีอำนาจในการลงโทษสามารถใช้อำนาจตุลาการได้แต่กลับปราศจากความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมไม่มีความเป็นกลางสองมาตรฐานจึงไม่สมควรที่จะมีปปชต่อไปเนื่องจากเป็นองค์กรที่เกิดจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมาจากการรัฐประหารครับ
การที่มีองค์กรที่ไม่เป็น
อย่าง ปัจจุบันทันด่วน
ประชาธิปไตยเช่นนี้ก็ได้สร้างปัญหา
นะครับ ที่เรือนจำหลักสี่ เพราะฉะนั้น
ความยุติธรรมนะคะเสื่อมวิกฤต
วันนี้ จึงเป็นวันที่พวกเรา
เสื่อมศรัทธาแล้วก็สร้างวิกฤตความยุติธรรมในสังคมไทย
ชาวปฏิญาณศาสตร์ ควรที่จะลุกขึ้น
เพราะฉะนั้นเราจึง
ยืนไว้อาลัย
เห็นว่าอาจจะต้อง
ให้กับนักโทษการเมืองในอดีตและนักโทษการเมืองที่จากไปทุกท่าน
นะคะน่าจะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่สังคมจะต้องพิจารณาในการยุบเลิกอีกองค์กรหนึ่งนะคะนั่นก็คือองค์กรปปชค่ะ
ขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นครับ เราจะไว้อาลัย ให้กับนักโทษ
ก่อนอื่นเลยเราจะต้องยกระดับทางความคิดให้กับพี่น้องประชาชนว่า
นะครับ ตอนนี้ข้อมูล
ปัญหาขององค์กรอิสระในสังคมไทยรวมทั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ประวัติศาสตร์การเมือง
ผู้ที่ทำหน้าที่มีอำนาจนะคะผู้ที่องค์กรต่างๆ
หรือว่าเรื่องเศรษฐกิจ และก็
ที่มีอำนาจตุลาการ
ที่มาหรือว่าแนวทางที่จะเป็นไปสำหรับสังคมไทยนะครับ
ทุกประเภท นะคะจะต้องถูก
มาตรการต่างๆ
ประชาชนนั้นตรวจสอบถอดถอนได้
ก็ได้แพร่หลาย เข้าสู่ประชาชน
นะคะ
ด้านนายพิสิทธิ์หรือเล็กบ้านดอนกล่าวว่าการทำงานของปปชไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการตรวจสอบอย่างเช่นคดีการขายสินทรัพย์ขององค์การเพื่อการปฏิรูปสถาบันการเงินหรือปรสซึ่งเป็นคดีที่ร้ายแรงและทำประเทศเสียหายกว่า หกแสนล้านและมีข้อเท็จจริงแต่ปปชกลับปล่อยคดีทิ้งจนใกล้หมดอายุความครับ
คดีปรสนี่เป็นคดีที่ ใหญ่มากนะเป็นคดีประวัติศาสตร์ซึ่งได้สร้างความเสียหายกับประเทศแล้วก็ผลประโยชน์ของประชาชนค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคดี สิบห้า สิบหก ปีแล้วเนี่ยความชัดเจนมันยังไม่มีทุกองค์กรเนี่ยหรือจะเป็นของปปชเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะตรวจสอบนะตรวจสอบการกระทำความผิดในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแต่องค์คณะไงองค์คณะที่เข้ามาทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ยึดโยงกับอำนาจของประชาชนส่วนที่เราเราต้องการอยากให้เกิดในส่วนนี้มากกว่า
พร้อมกันนี้นะครับภายในงานเสวนายังได้จำหน่ายหนังสือการ์ตูนเซียไทยรัฐฉบับรวมเล่มเพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือนายศักดาแซ่เอียวหรือเซียไทยรัฐนักเขียนการ์ตูนการเมืองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ป่วยและรักษาตัวอยู่ที่บ้านในขณะนี้ครับ